บางคนมันบอกผมว่า โกง โกงพ่อมึงสิ ผมเข้าการเมืองเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยประกาศทรัพย์สินโดยที่ปปชไม่บังคับเลย ผมประกาศทรัพย์สินผมมีตั้งหกหมื่นล้านวันนั้น หกหมื่นล้านผมทำธุรกิจมาสร้างเนื้อสร้างตัวมา วันนี้โดนยึดไปสี่หมื่นหกพันล้านยังไม่ลอง สักคำหนึ่ง แต่เงินที่หากินมาแท้ๆได้พวกนี้คำก็โกงสองคำโกงก็มึงตั้งกรรมการเฮงซวยมาสอบกูดีกว่า คำก็โกงสองคำก็โกงตอนที่กูรวยเนี่ยมึงยังเพิ่งขอตังค์พ่อมึงใช้อยู่ เอิ้นวันนี้ผมไม่เดือดร้อน ถึงแม้จะเงินเดือนเจ็ดร้อยเบี้ยเลี้ยงวันละสามร้อย ก็ไม่ได้เดือดร้อน